ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปเที่ยวงานนิทรรศการ ฝันว่าไปเที่ยวงานนิทรรศการแปลว่าอะไร เราก็มาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ ฝันว่าไปเที่ยวงานนิทรรศการ หลังจากนี้จะมีการเดินทางท่องเที่ยว ท่านจะได้เดินทางท่องเที่ยว เป็นการท่องเที่ยวที่มีความสุขมาก คุณจะสนุกสนานร่าเริง และอาจจะได้แบบนัดเจอเพื่อนเก่า คุณจะได้ไปเที่ยวกลางคืน รู้สึกคึกคักด้วยดนตรีเสียงเพลง คุณจะปลอดภัยแม้จะมีอันตรายเข้ามา ตัวท่านนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ดวงของคุณหลังจากเนี้ยจะสมหวังในความรัก สิ่งที่คุณควรระมัดระวังเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะวิวาท ท่านอาจจะถูกคนที่เป็นมิจฉาชีพเข้ามาตีสนิท คุณจะพบกับการหลอกลวง การฉ้อโกงเงิน คนที่เข้ามาตีสนิทคุณเนี่ย มาในลักษณะที่ว่า มาแบบเหมือนอยากจะมาเป็นเพื่อนด้วยอะ แต่ว่าคุณน่ะเป็นเหยื่อซะมากกว่า คุณต้องระมัดระวัง ช่วงนี้ไม่เหมาะสมที่จะหาเพื่อนใหม่ ช่วงนี้ไม่เหมาะสมที่จะหาเพื่อนใหม่ ท่านอาจจะไปเจอคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร ช่วงนี้คุณควรใช้เงินให้ประหยัด อย่า อย่าเอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือย ควรเลิกเล่นการพนัน ในด้านความรักเนี่ยให้ปล่อยไปตามพรหมลิขิต แล้วโชคชะตาเนี่ยจะยิ้มให้คุณ คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ที่เป็นคนที่รักคุณด้วยใจจริง จะมีคนมาสารภาพรักนะ จะมีคนมาสารภาพรัก คุณต้องระมัดระวังนะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหากับผู้หญิงที่อายุมากกว่าได้ เลขนำโชค ห้า สี่ สี่ ห้า รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป